คุณกำลังวุ่นวายกับการขายส่งผ่านออนไลน์อยู่หรือเปล่า ต้องกำหนดราคาขายส่งเอง ต้องคำนวณส่วนลดให้ลูกค้า และยังต้องคอยตอบคำถามว่ามีสินค้าขายส่งหรือไม่ จะดีกว่าไหม หากคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้ง่ายขึ้น ผ่านระบบขายส่งจาก LnwShop ด้วยระบบ Wholesale จาก LnwShop เพียงกำหนดราคาขายส่งที่สินค้า คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาในการแจ้งราคาลูกค้าอีกต่อไป เพราะระบบจะแสดงราคาขายส่งที่หน้าสินค้าแต่ละรายการอย่างชัดเจน พร้อมคำนวณส่วนลดตามจำนวนสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้ออัตโนมัติ ให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เองตลอดเวลา แน่นอนว่าคุณสามารถจัดการได้อย่างอิสระ เพราะเราพัฒนาระบบให้เหมาะกับผู้ค้าส่งและผู้ผลิตโดยเฉพาะ ให้คุณสามารถกำหนดราคาขาย ตั้งค่าส่วนลดตามจำนวนสินค้าได้ไม่จำกัด กำหนดจำนวนขั้นต่ำและสูงสุดในการสั่งซื้อแต่ละครั้งได้ พร้อมแสดงตารางราคาอย่างชัดเจน และติดป้ายขายส่ง ให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าชิ้นนี้ลดราคาได้อีก ลดความซับซ้อนในการจัดการ ให้ระบบขายส่งช่วยทำงานอัตโนมัติ จัดการธุรกิจขายส่งออนไลน์ง่ายๆ แต่ได้ประสิทธิภาพ เริ่มต้นใช้งานระบบขายส่ง Wholesale ได้แล้ววันนี้ ที่ LnwShop